สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2567 เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเดือนนี้ <coughs> ขออภัยค่ะ พลังงานขึ้นมานะคะ energy เป็นไพ่ cross ไม้กางเขนนะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องของศาสนาหรือว่าเรื่องของ เทวศาสตร์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คือเป็นเรื่องความเชื่อก็ได้ที่เรามีนะ หรือเป็นลางสังหรณ์สัญชาตญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องด้วยนะคะ และอันนี้เป็นไพ่ letter หรือไพ่จดหมาย นี่พูดถึงเรื่องของ communication การติดต่อเจรจาสื่อสารนะคะ ระหว่าง เรานะกับใครบางคนนะคะ ที่เราต้องการ ติดต่อด้วยสื่อสารด้วยพูดคุยอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือมีข้อความส่งมาหรือเป็นลักษณะของการเซ็นสัญญาตกลงเจรจากันสำเร็จแบบนี้ก็ได้ มาดูกันว่าไพ่ชุดหลักนะคะ มีอะไรที่ต้องการจะสื่อมาถึงเรา ในเดือนนี้นะคะสำหรับราศีหรือลัคนามังกร บางอย่างต้องมนนะคะ magical กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเรา Something magical บางอย่างที่ต้องมน <coughs> ต้องมนสะกด อยากทราบค่ะดวงชะตาของอู้หู เยอะเกินไปนะคะ อยากทราบดวงชะตาของชาวราศีหรือ ลัคนามังกร ได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับราศีหรือลัคนามังกร Two of Pentacles, Six of Wands, Seven of Swords, The Hermit, Five of Wands, Six of Cups, Ace of Swords, Page of Wands, Nine of Swords, Eight of Pentacles. Bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ The Hierophant น่าสนใจ คือตรงนี้รู้สึกว่ามีเรื่อง นะคะที่โดดเด่น เกี่ยวข้องกับเบื้องบน ที่เขาอยากจะนำทางหรือ ให้คำแนะนำกับเรา นะคะ guidance บางอย่าง ตรงนี้รู้สึกว่ามีเหตุการณ์หรือมีอะไรที่มัน บ่งบอกถึงชัยชนะและความสำเร็จ victory and success นะคะ โดยเฉพาะในต่างประเทศหรือต่างแดนด้วย หรือเป็นลักษณะติดต่อกับคนต่างชาติ หรือเดินทางมาหาจากต่างประเทศในเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ได้ ตรงนี้มันคือ pleasure ความพึงพอใจบางอย่างที่มีหรือว่าได้รับอะไรที่ทำให้เราพอใจมากๆ อีกนัยหนึ่งอาจจะหมายถึงการพินิจพิเคราะห์ คิดทบทวน พิจารณาบางอย่างอยู่ ใช้ดุลยพินิจที่ดีที่สุดหรือ best judgment นะคะของเราเอง ตอนนี้เรามีอะไรที่ต้องตัดสินใจแหละ เราถึงได้ดูอยู่อย่างเงี้ย แสดงว่ามันมีเรื่องที่เราลังเลมานาน หรือ procrastinate หรือเราผลัดวันประกันพรุ่งมานาน เนี่ยเห็นไหม ราศีมังกรมันมีอะไรที่เรายังไม่ได้ลงมือทำนะเนี่ย มันถึงเวลาแล้วค่ะ ต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ให้เกิดความกระจ่างและลงมือทำ ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นชิ้นเป็นอันเป็นความสำเร็จสักที มันจะหมดเวลาอยู่แล้วจะรอถึงเมื่อไหร่ อาจารย์รู้สึกว่า ต้องทำได้แล้ว ต้องตัดสินใจได้แล้ว หรือว่าลงมือนะคะ ในสิ่งที่เราอยากจะ เนี่ย คือทำให้เกิดขึ้น ทำให้ฝันเราเป็นจริง หรือ manifest บางอย่างขึ้นมา เราต้องเลือกโดยที่ตัวเราเนี่ย ตัดสินใจแน่วแน่เองและฟัง guidance หรือคำแนะนำจากเบื้องบนทางสัญชาตญาณลางสังหรณ์หรือผ่านการดูดวงก็ได้ แต่คืออาจารย์รู้สึกว่ามันช่วยให้เราคลายเครียดคลายกังวลได้เยอะ คือการที่เราหมักหมมอะไรหรือไม่ยอมทำอะไรเนี่ยผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ อันนี้มันเป็นการ build up หรือสะสมความเครียดไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทำเพราะมันทำให้เราเกิดความเครียดความสะสมความกังวลนะคะ สับสนนะคะ คือมันมีเหตุการณ์ที่อาจจะมีความขัดแย้งหรือมีโจรผู้ร้ายหรือเป็นลักษณะของคนที่ลักลอบหรือทุจริตหรือแอบทำอะไรอยู่ลับๆนะคะ เกี่ยวข้องด้วยกับเรื่องนี้ หรือเป็นตัวเราก็ได้ที่อยากจะรวบรวมความกล้าโดยที่ยังไม่บอกให้ใครรู้ หรือเก็บข้อมูลอยู่ และวางแผนอยู่ว่าต่อไปจะลงมือทำอะไรสักอย่าง หรือตัดสินใจอะไรสักอย่าง อย่างถ้าสมมุติอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนงานตอนนี้เรายังไม่บอกใคร นะคะ เตรียมตัวหางานสมัครอยู่นะ คือมันก็มีอะไรๆที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิมได้ ถ้าเราตัดสินใจแน่วแน่รอบเนี้ย แต่ว่า ตรงเนี้ยคือเราแบบขยันมาก หรือเราทำอะไรเยอะมาก มันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะ เป็นตัวงานหรือเป็นการหาเงินของเราเนี่ยแหละ เกี่ยวข้องกับชีวิตเรา ซึ่งมันเป็นเป้าหมายชีวิตหรือ life purpose ที่ว่ามันเป็นเรื่องระหว่างเรากับเบื้องบนคนอื่นไม่มีสิทธิ์ นะคะ ว่าเราเหมาะกับอาชีพอะไร เราควรทำงานอะไร อันนี้คือตัวเราจะต้อง คุยกับเบื้องบนของเราหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราด้วยตัวเองนะ คนอื่นนะต่อให้อยากบอกก็ไม่สมควรไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวล่วงเข้าไปแล้วนะคะ เราจะรู้เองอะ คืออย่าง บอกก็บอกได้คร่าวๆ outline นะคะ ไม่สามารถที่จะลงลึกได้ เพราะมันเป็นเนี่ยเรื่องระหว่างเรากับเขา แต่ว่า เราต้องรู้ตัวเราได้แล้ว ตอนนี้เขาปลุกเราขึ้นมา มันคือ awakening หรือการตื่นรู้บางอย่างที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้ clarity หรือความกระจ่างกับเรา มันมีความจริงที่อยู่ในใจ truth spiritual truth ความจริงบางอย่าง ที่ปรากฏออกมาก็ได้ อย่างเช่นการจับได้โป๊ะแตกหรือเรารู้อะไรมา หรือข้อมูลอะไรที่มาถึงนะคะ ตรงนี้อย่า ignore หรืออย่าเพิกเฉยกับสัญญาณที่เราได้รับ คือเราใกล้ชิดมากเลยกับเบื้องบน เราอาจจะแบบไปไหว้พระทำบุญหรือสร้างบุญสร้างกุศลบางอย่างเอาไว้ แล้วเหมือนกับเราได้รับการตอบรับคำอธิษฐาน ก็คือสมพรที่เราไปปรารถนาไปขอนั่นเอง หลายคนอาจจะมีเรื่องของการแก้บนในเดือนนี้ด้วย ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่างานยุ่งนะสำหรับพวกเราราศีมังกรเดือนนี้งานยุ่งหรืออาจจะมีการสอบ นะคะ อ่านหนังสือเหนื่อยนอนดึกเครียดนอนไม่หลับอย่างนี้ก็ได้ อาจารย์เห็นว่าเงินก็ดีนะ ดีกว่าเดือนก่อน เดือนก่อนเงินแย่มากเลย คือเหมือนแบบจ่ายเยอะแล้วก็เข้าน้อยนะคะ หรือว่าเงินหมุน แต่เดือนนี้รู้สึกว่าทำงานแล้วได้เงินสมน้ำสมเนื้อเห็นเงินหายเหนื่อยเลย ตรงนี้เนี่ยเขาอยากให้เรามีจุดยืน คือชัดเจนว่าเราเหมาะกับอะไรเราต้องการอะไร นะคะ เซโนด้วยนะ คือปฏิเสธกล้าที่จะปฏิเสธ ถ้ารู้สึกว่านี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่เราพึงจะกระทำหรือควรทำนะคะ ทีนี้ celebration มันเป็นจังหวะเวลาที่ดีที่สุดเลยนะ ช่วงนี้คือเหมือนกับ เป็นจังหวะเวลาที่ดีมากๆค่ะ ก็คือสิ่งที่ยากลำบากหรือยุ่งยากปัญหาต่างๆ มันไปอยู่ข้างหลังเราหมดละ เดี๋ยวเราจะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ละนะคะ เราเหมือนกับ ขอพรอะไรไว้เราจะสมหวังความสำเร็จเรื่องงานตำแหน่ง การปรับระดับการเลื่อนตำแหน่งการรับตำแหน่งการได้งานทำการย้ายประเทศได้ย้ายถิ่นฐาน ย้ายเมืองย้ายจังหวัดก็ได้ ไปทำงานที่ใหม่หรือทำในบริษัทต่างประเทศหรือองค์กรต่างชาติหรือไปอยู่เมืองนอกเลยหรือไปเรียนต่อ นะคะ มันมีความสำเร็จต่างๆให้เห็น ย้ายครั้งนี้มันไม่ใช่ย้ายภายในนะ มันเป็นย้ายข้ามแผนก ไม่ใช่ข้ามแผนก มันไม่ใช่แค่ข้ามแผนก ข้ามบริษัทไปเลย หรือข้ามองค์กรไปเลยแบบนี้ก็ได้ เปลี่ยนผู้จัดการ เปลี่ยนหัวหน้า หรือเปลี่ยนบอส คนที่ทำธุรกิจเนี่ยเดินสายต่างประเทศ หรือเป็นลักษณะฟรีแลนเซอร์อย่าง นักแสดงอิสระนะคะ มีโชคดี มีข่าวดี หรือว่าอาจจะได้รับคัดเลือกเพื่อไป เล่น ละครเล่นหนังหรืออะไร หรือไปถ่ายแฟชั่น หรือเดินแบบ หรือเป็น เขาเรียกว่าตัวแทนของแบรนด์เขาอย่างนี้ก็ได้ คือเป็นลักษณะของการที่ได้รับชื่อเสียงเกียรติยศทางแดนไกล โกอินเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นที่ยอมรับนะของคนต่างประเทศ แล้วก็มีเรื่องของงานเกี่ยวกับคนต่างชาติที่ตอนนี้โดดเด่นนะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับท่องเที่ยวหรือเกี่ยวกับ ร้านอาหารที่มีคนต่างประเทศมาทานหรืออยู่ในย่านที่เป็นย่านแบบ ต่างชาติเนี่ย อาจารย์ว่าดีนะคะ ในเดือนนี้เดือนเงินดีขึ้นนะ โอ้ เลิศมาก เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พลังความแข็งแกร่ง strength กับเรา Angel of Strength และนี่คือเลิศมากๆนะคะ door to value and door to romance ประตูสองบานเปิดออกพร้อมกันทั้งประตูการเงินนะคะ เงินเงินทองทองหลั่งไหลเข้ามานะ และประตูแห่งความรักโรแมนติก แสดงว่าเดือนนี้เงินดีความรักเด่นนะคะ ดีทั้งสองเรื่องเลย เลิศ คนมีคู่ดูมีความสุข แต่ถ้าคู่ไหนทะเลาะกัน อันนี้อาจจะไม่ใช่นะ ต้องระวัง การนอกใจหรือแอบทำอะไรลับหลังหรือการปิดบังนะคะ การกลับมาคืนดีมีให้เห็น แต่ดูแล้วเรายังเก้ๆกังๆ ยังไม่อยากจะกลับไป เพราะรู้สึกว่า toxic มาก ทะเลาะกันบ่อย มีคนที่อายุน้อยกว่าหรือต่างกับเรามาก อาจจะน้อยกว่ามากหรือมากกว่าเรามากแบบเนี้ยเข้ามา มีใครบางคนที่เขามองเห็นถึงคุณค่าในตัวเรา และเขารักในแบบที่เราเป็น อาจารย์รู้สึกว่าเราเจอกับคนที่เป็น คนดีมากๆนะคะ ทีนี้เรา manifest เขาเข้ามาใช้พลังเนรมิตดึงดูดคนที่ถูกต้องหรืองานที่ใช่หรือความรักที่ดี ตอนนี้เรามีสติปัญญาที่ดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไพ่พระด้วยนะคะ พระมาโปรดถึงหน้าบ้านนะ เห็นปะบ้านหลังนี้นะคะ มีครอบครัวมีสุนัขมาต้อนรับอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้สติและให้ปัญญากับเรา คือจะรู้สึกว่าโชคดีมาถึงแล้วนะ พรเนี้ยมาถึงเราแล้ว ไม่ต้องรอแล้วค่ะมาแล้วคือเราต้องรับพรนะแต่ตอนนี้เราปฏิเสธที่จะมองเห็นอยู่หรือเปล่าคือเราคิดว่าไม่หรอกเราไม่มีโชคแค่พูดถ้าเราพูดอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เราต้องพูดดีๆคิดดีๆให้กับตัวเรา เราถึงจะได้ดีนะคือตรงนี้เราปฏิเสธที่จะมองเห็นหรือว่าปิดสัญชาตญาณเราไม่ได้นะคะ Third Chakra ก็เปิดแล้วจักระดวงตาที่3อ่ะตอนนี้รับทรัพย์อย่างเดียว นะคะราศีมังกรรับทรัพย์นะคะคือโชคดีเรามีอยู่ความร่ำรวยเราเฮงอยู่นะคะแต่ว่าเราอ่ะก็อยากจะทำให้ได้ตามที่เราตั้งใจนี้เรามีเป้าหมายละ The Star คว้าดาว มีโอกาสที่จะไปได้สูงขึ้นได้ตำแหน่งสูงขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นขยับขยายงานได้ หรือเป็นลักษณะของคนที่สมหวังนั่นเอง มีชื่อเสียงเกียรติยศอย่างนี้ก็ได้นะคะมีเรื่องของลูกหรือการมีบุตรนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือให้กำเนิดโปรเจกต์ใหม่มีเรื่องของแรงบันดาลใจหรือแรงปรารถนาบางอย่างนะคะถ้าคนที่มีแฟนเนี่ยช่วงนี้จะมีเรื่องบนเตียงที่เหมือนกับมีแม่เหล็กดึงดูดเข้าหากันมากๆเลยอาจารย์รู้สึกว่าเราจะรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขกับคนรักมากๆนะส่วนเรื่องเงินเนี่ยเราเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดเงินเข้ามานะคะเพราะเราตัดสินใจแน่วแน่แล้วเราปราบคนที่พยศคนทรยศหักหลังเราด้วยเราบอกเราไม่เอาไว้ก็คือไล่ออกหรือเราแบบ เหมือน report บอกเจ้านายอะไรแบบนี้ก็ได้หรือตัวเราเองเอาตัวเราออกมาลาออกอย่างเงี้ย คือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้เราจะไปเลิศเชิดหยิ่งในที่อื่นแล้วถ้าเกิดเราอยู่ที่เก่าแล้วไม่ดีหรือเราโดน lay off มานะคะ ความรักเนี่ยมันเหมือนกับมีใครบางคนที่ยังคงรอคอยเราอยู่ อย่างมีความหวัง นะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนที่ต้องการเวลากว่าเขาจะแบบว่าเชื่อในความสัมพันธ์นี้เหมือนเขาอยากดูไปก่อนอยากพิจารณาไปก่อน นะคะเขาอาจจะเคยเจ็บมาเยอะเป็นใครบางคนที่มีพลังในตัวเขามาก ตอนนี้เนี่ยเราเองก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิสัยหรือที่อยู่อาศัยด้วยนะคะอาจจะย้ายไปอยู่ด้วยกันกับแฟนหรือมีคนย้ายมาอยู่กับเราอย่างนี้ก็ได้ cleansing ชำระพลังงานลบพลังงานไม่ดีตอนนี้ต้องชัดเจนรักใครชอบใครสารภาพรักแบบเคลียร์หรือมีแฟนก็เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเรานะคะ บางคนคบหากันอย่างเงี้ย เราก็อยากรู้นะคะว่า เราจะแสดงออกยังไงท่าที ให้คนรักรู้ว่าเราลึกๆแล้วเราต้องการอะไรบางทีมันยากนะการพูดความรู้สึกที่อยู่ในลึกๆในใจแต่ว่าก็ต้องพูดถ้าเกิดว่าพูดแล้ว อยู่กันไม่ได้หรือมันเครียดมากอันนั้นก็อาจจะไม่ใช่ตัวจริงแล้วแหละ นะคะหรืออะไรที่เราพูดแล้วเขารับฟังเขายินดีที่จะปรับปรุงอันนี้มันก็ยังพอจะไปกันต่อได้ คืออาจารย์รู้สึกว่าเรามีเรื่องกังวลเยอะเกินไป ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องลูกน้องสร้างปัญหาให้หรือว่าบริวารที่เราติดต่องานหรือคนรักเราก็ได้นะคะที่หาเรื่องหาราวมาให้แต่ตัวเราเองเราเป็นคนเข้มแข็งเราเป็นคนมีจุดยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะต้องเกรงใจเรา คือปราบคนไม่มีวินัยหรือไม่เชื่อฟังได้อะเราเป็นลักษณะภาวะผู้นำหรือหัวหน้าหรือเจ้าของอะไรแบบเนี้ย เราก็จะมีความแบบมีบารมีของเราแต่ทีนี้เนี่ยอย่าไปยึดติดเรื่องอดีตนะคะเพราะว่ามันดูแล้วไม่จริงใจเป็นลักษณะของคนที่คบซ้อนหรือคุยซ้อนก็ได้ ในระหว่างเนี้ยอาจารย์รู้สึกว่าเรามีเนื้อคู่ตัวจริงรออยู่หรืออาจจะได้พบเจอกันแล้วตอนนี้เลยก็ได้คือใครบางคนที่มาจากอดีตชาติและทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขความรักเราสดชื่นนะคะแบบเนี้ยเราก็รักษาเขาไว้ให้ดีเพราะว่าคนคนนี้เขาจะเทให้เราหมดหน้าตักเลยอาจารย์รู้สึกว่าความรักมันประตูความหวังประตูโอกาสมันเปิดออกสำหรับเราแล้วเพราะว่าเราใช้เวลามานานมากในการ manifest หรือใช้พลังเนรมิตดึงดูดรักแท้หรือความรักดีๆครั้งนี้เข้ามาประกอบกับเรื่องเงินด้วยคือชีวิตเราตอนนี้คือสมหวังรอบด้านเลยบอกเลย ถ้าเรารู้สึกห่อเหี่ยวอยู่เนี่ยตอนนี้ฟังคลิปนี้นะคะแล้วเดินหน้า move on วันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆก็คือสมหวังมีความสุขมากๆนะมองไปข้างหน้าค่ะ นะใครขับรถบ้างนะมีใครขับรถแล้วมองไปข้างหลังไหมคะไม่มีหรอกเนาะทุกคนก็มองหน้ากันหมดนะคะแต่ว่าเวลาเราจะดูหลังเราก็อาจจะดูกล้องหรือกระจกหรือหันหลังไปมองบางครั้งบางคราวแต่หลักๆเราก็จะขับรถแบบมองไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเหมือนกันชีวิตนะคะถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามองไม่เห็นอนาคตเวลาเราอยู่กับใครเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องกลับหวนกลับไปก็ได้แต่ถ้าเราเห็นว่าคนคนนี้เนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่ามันพอๆกันในเรื่องของการรับและการให้ giving and taking reciprocate นะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกรักเนี่ยพอๆกันเราไม่ได้ว่ารักเขาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เขาแฟร์เขายุติธรรมอย่างเงี้ย ก็เหมาะที่จะไปต่อกับเรานะบางครั้งเนี่ยเราต้องตัดสินใจจากความรู้สึกแล้วก็เหตุและผลด้วยนะคะมันประกอบกันไปหมดเลยเนาะประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักไลน์มาได้ตาม ID Line ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่อยากจะดูแบบของสร้อยข้อมือสวยๆนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะในลิงก์ที่อาจารย์ให้ไว้ด้านล่างนี้ หรือว่าสอบถามรายละเอียดมาทาง LINE ก็ได้นะคะ และ ถ้าใครที่อยากจะ ดูดวงรายปียังเปิดรับอยู่นะคะ ใกล้จะโค้งสุดท้ายและควรที่จะรีบดูได้แล้วนะคะ ย้ำนะคะ รีบได้แล้วค่ะนะใกล้ปิดแล้วนะดวงรายปีเนี่ยสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะคนที่คิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อย่างเช่นเริ่มงานใหม่ เริ่มต้น ธุรกิจกิจการหรือว่าอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อะนะเราจะได้ไม่เสียเวลาไปอีกปีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะพูดถึงช่วงเวลาแห่งการกอบโกยตักตวงและให้จดใส่ปฏิทินเอาไว้เลยนะเน้นโหราศาสตร์ดวงดาวเราจะดูเจาะลึกและให้จดใส่ปฏิทินด้วยว่าช่วงไหนควรหลีกเลี่ยงหรือระวังอะไรนะคะ รีบได้แล้วนะคะนี้สัญญาณเตือนขึ้นมาเป็นสีแดงแล้ว <laughs> พูดเล่นนะคะ คือจะบอกว่า มันมีประโยชน์นะคะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้ารู้สึกว่ามันติดติดขัดขัดหรือตอนนี้มัน ไม่ค่อยมีความสุขอย่างที่เป็นอยู่นะคะ ก็ยินดีเลยแนะนำนะคะ แล้วก็เราจะเน้น โหราศาสตร์ดวงดาว แต่เราจะดูไพ่ด้วยนะคะไพ่ชุดหลักเป็นไพ่เทโรนะคะ แล้วก็ มีไพ่ นางฟ้านะคะ หรือไพ่ Oracle เพื่อที่จะขอคำแนะนำให้กับพวกเรา ด้วยนะคะ ก็อัดจริงเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงเลยอยู่กับอาจารย์นานนิดนึง แล้วอาจารย์จะให้ฟังซ้ำหลายๆรอบนะคะ เพราะว่าฟังรอบเดียวมันไม่เข้าใจอยู่แล้วต้องฟังหลายๆครั้ง แล้วก็จะได้ไม่ลืมด้วย กลับมาฟังอีกนะคะ อ่ะทีนี้ ใครที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถ ชื่อมงคล ชื่อธุรกิจ ชื่ออีเมลนะคะ ที่ เหมาะสมกับเราโดยเฉพาะมันไม่ได้มงคลเนี่ย มันไม่ใช่ว่าดีแล้วมันจะแมชกับทุกคน นะคะ ไม่ใช่นะ มันคือมันต้องเราใช้ได้ด้วย นะคะ ไม่ใช่ว่าเราเนี่ย ไปใช้ที่เขาว่ามันมงคลแล้วก็ได้ มันไม่มีนะ one size fit all นะคะ แล้วดูชื่อดูฤกษ์เนี่ย คือมันสำคัญตรงที่ว่า เราจะได้รู้ นะคะว่าเมื่อไหร่เนี่ยเป็น จังหวะเวลาที่เหมาะสม หรือการเริ่มต้นแม้แต่กระทั่งเริ่มทำธุรกิจ ทุกวันนี้ก็ต้องมีอีเมลเนี่ยนะคะ หรือเบอร์โทรที่จะใช้เนี่ยมันต้องดีเริ่มตั้งแต่จุดนี้ก่อนเลย การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยมันเหมือนกลัดกระดุมเม็ดแรก แล้วเดี๋ยวต่อๆไปมันก็จะดีตามเองถ้าเกิดเราตั้งใจ นะคะแล้วก็มีลายเซ็นมงคลนะคะที่ว่า การเซ็นชื่อเนี่ยบางคนเซ็นผิดวิธีก็ จะรู้สึกว่ามันมีปัญหาถูกไหมเหมือนกับเจอเรื่องติดติดขัดขัดหรือเจอปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือมันรู้สึกชีวิตมันแปลกๆขึ้นขึ้นลงลงยังไงก็ไม่รู้นะคะสามารถมาให้ออกแบบให้ได้นะคะสอบถามรายละเอียดได้ทาง LINE ID เดียวกัน นะก็ใครที่ยังทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธิลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังเป็นประจำเลยทุกคืนก่อนนอนนะตั้งใจนะคะฝึกจิตนะคะในการใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งหรือคนที่เราต้องการเข้ามาในระหว่างที่เรานอนหลับ นะคะ ก็จะบอกว่าถ้าจิตเรานิ่งเนี่ยสมาธิมา สติมาปัญญาเกิดนะคะการที่เราจะดึงดูดสิ่งต่างๆมันก็จะง่ายขึ้นการที่จิตเรามีสมาธิมันช่วยให้ มันนิ่งแล้วใส นะคะจิตที่ใสเนี่ยจะเป็นอะไรที่ manifest หรือใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งต่างๆได้ง่ายกว่าจิตที่ขุ่นมัว นะคะยังไงก็แนะนำนะตั้งใจนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยสำคัญมากๆอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ในสิ่งที่เราต้องการ นะคะอยากได้อะไรแต่ไม่ต้องลงรายละเอียดว่าเราชื่ออะไรหรือใครหรือเบอร์โทรหรืออะไรไม่ต้องใส่เลยนะคะแค่เขียนว่าเราปรารถนาอะไร มันเป็นการที่เราพยายามปล่อยพลังงานบางอย่างออกมาเราเขียนเราคิดเราพูดอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยกลับเข้ามาหาเราพลังงานคลื่นความถี่เดียวกัน นะคะพยายามใช้พลังเนรมิตของเราให้เกิดประโยชน์คิดดีคิดชอบเขียนให้ดีพูดให้ดี พิมพ์ให้ดีด้วย เพราะทำอะไรออกมาปล่อยพลังงานอะไรออกมาก็จะได้อย่างนั้นกลับไประวังให้ดีนะคะอ่ะทีนี้เนี่ยก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กด like กด share ให้อาจารย์ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปออกมาอีกเรื่อยๆนะคะรักทุกคนมากๆเลยนะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทานพรคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแล้วก็ร่ำรวยเงินทองหลั่งไหลนะคะไหลมาเทมานะคะมีความสุขสงบนะคะร่มเย็นนะทั้งตัวท่านเองและครอบครัวทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ